พรหมเทพมันเกิดไปจากมนุษย์หลวงปู่เหรียญก็บอกไว้เพราะมนุษย์มันทำให้เป็นให้มีถึงสภาวะนั้นๆมันก็เป็นไปได้ที่นี้ว่าพรหมกับคนสิ่งใดเกิดก่อนกัน อันที่จริงน่ะมนุษย์ พรหมเทพสัตว์เดรัจฉานสัตว์นรกเปรต มันก็คือจิตค่ะ จิตดวงนี้น่ะจะดลบันดาลให้ไปเป็นพรหม ก็เพราะว่าจิตนั้นสั่งสม คุณธรรมคือพรหมวิหารสี่เอาไว้ จิตจะไปเป็นสัตว์นรกก็เพราะทำบาปไว้เยอะจิตจะไปเป็นมนุษย์ก็เพราะมีศีลห้าเพราะฉะนั้นต้นตอของพรหมเทพมนุษย์เดรัจฉานเนี่ยมันคือจิตค่ะไม่ใช่เกิดมาจากมนุษย์มันคือจิตดวงหนึ่งที่มีคุณธรรมอะไร เด่นที่สุดก็ไปตรงนั้นค่ะถ้าถามว่าพรหมกับคนสิ่งใดเกิดก่อนกันถ้า ดูตาม ในพระไตรปิฎกไม่ได้อ่านเองนะคะแต่ว่าฟังครูบาอาจารย์ท่านเล่าว่ามีคนถามพระพุทธเจ้าว่า อะไรอะ มนุษย์มายังไงเนี่ยท่านบอกว่าเกิดจากอาภัสรพรหม เกิดจากอาภัสรพรหมคือมีความสว่างไสวแต่ไม่สะอาดบริสุทธิ์ แต่นี้พอ โลกน่ะโลกจากเดิมโลกที่มันหลุดมาจากไหนเนี่ยแล้วมันหมุนเพ่ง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 จนกระทั่ง ของเหลวเนี่ยมันกลายเป็นของแข็งกลายเป็นดินแล้วดินก็เกิดหอมม้วนดินมันหอมเทพได้พรหมได้กลิ่นเข้าก็มากินดินเมื่อพรหมซึ่งเป็นนามธรรมเนี่ยพอมาเสพสิ่งที่เป็นรูปธรรมร่างก็ค่อยๆเกิดเป็นรูปธรรมขึ้นถ้าว่าตาม คำบอกเล่าในพระไตรปิฎกอันนี้ก็คือ พรหมเกิดก่อนคนเกิดก่อนมนุษย์นะคะ